การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกใบนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำถามคือ วันนี้ชีวิตประจำวันของคุณพร้อมที่จะปรับให้ทันตามการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง ในช่วงเวลาที่ประชากรทั้งโลกกำลังเผชิญหน้าและฝ่าฟันวิกฤตครั้งสำคัญ แต่ความต้องการของผู้บริโภค และความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันกลับไม่เคยมีปริมาณที่ลดลง หลายคนกำลังประสบปัญหา และเชื่อว่านี่คือวิกฤต ถึงเวลาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครั้งสำคัญ โอกาสในการใช้ชีวิตในแนวทางของตัวเอง และสร้างรายได้ที่เกิดจากรายจ่ายในชีวิตประจำวันอย่างไร้ขีดจำกัด คุณเลือกที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเอง โอกาสที่หลายคนมองเห็น และทำได้เพียงแค่เคยได้เห็นโอกาสเหล่านั้น จะมีสักกี่คนที่สามารถคว้าโอกาสนั้นมาครอบครองและสร้างความสำเร็จในชีวิต วันนี้ ira World พร้อมแล้ว ที่จะเป็นคำตอบในการสร้างธุรกิจให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ชีวิตในยุคปัจจุบัน ที่มีความต้องการในปัจจัยพื้นฐานที่มากขึ้น และจะเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง ความสำเร็จที่มีหลักฐานชัดเจน ธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงรายได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตประจำวัน เริ่มต้นสร้างโอกาส สร้างเวลา สร้างความสำเร็จให้กับความต้องการของคุณเองและคนที่คุณรัก ira World WorldOfWin การใช้ชีวิตที่ทันสมัยบนโลกแห่งชัยชนะ